สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเห็นอะไรตรงนั้นไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มันคือสนิมที่กำลังกัดกินเนื้อเหล็กโครงหลังคาโรงรถหอพักของเรานะคะ ขืนปล่อยไว้นานกว่านี้โครงเหล็กหลังคาคงผุพังแน่นอนเลยจ้า ก่อนที่เจ้าสนิมภัยเงียบมันจะคุกคามสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้นะคะ เราก็จะต้องตัดวงจรชีวิตมันให้หมดไป ใช่ค่ะ สีน้ำมันกันสนิมกระป๋องนี้นะคะ ก็ถือเป็นพระเอกของงานซ่อมในวันนี้เลยจ้า ก่อนจะลงมือเราก็ต้องคนสีให้เนื้อสีมีความข้นเหลวสม่ำเสมอ เวลาทาเนี่ยก็จะได้เรียบเนียนและดูเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ใช้ลูกกลิ้งจุ่มสีให้ชุ่มๆ แล้วทากลิ้งไปมาทุกซอกทุกมุม ทาทับลงไปบนเนื้อเหล็ก ทาหนาๆ หลายๆรอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ได้เหล็กโครงหลังคาโรงรถใหม่ สีดูเรียบเนียน ปราศจากคราบสนิมกัดกิน ทนการผุพังไปได้อีกสักพักใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย บ้านไหนมีเหล็กเป็นสนิมก็อย่านิ่งนอนใจกันนะคะ